ปาฏิหาริย์ข้างทาง เสียงเครื่องยนต์เก่าของรถกระบะดังสะท้อนไปตามถนนเล็กๆ ที่ทอดยาวขนานกับแนวชายแดน หลวงปู่สวงนั่งนิ่งอยู่เบาะหลัง ดวงตาครึ่งหลับครึ่งตื่น เหมือนไม่ได้สนใจสิ่งรอบตัว แต่แท้จริงแล้ว ท่านรู้ดีว่า การเดินทางครั้งนี้จะนำไปสู่เหตุการณ์สำคัญ คุณบุญเลิศ คนขับรถและศิษย์ใกล้ชิดของหลวงปู่ เพิ่งรับตัวท่านออกจากหมู่บ้านแห่งหนึ่งในจันทบุรี ที่นั่นชาวบ้านร่ำรวยเพราะเลขเด็ดของหลวงปู่ พวกเขาพากันทุ่มแทงจนได้เงินก้อนโต และพยายามรั้งตัวหลวงปู่ไว้เพื่อให้อยู่ต่อ แต่สุดท้ายท่านเลือกจะจากไป ในย่ามของหลวงปู่มีเงิน 40,000 บาทที่ชาวบ้านถวายมา ปกติหลวงปู่ไม่รับเงิน หรือหากใครดื้อดึงถวาย ท่านก็เผาทิ้งทันที แต่คราวนี้แปลก ท่านรับมันไว้เงียบๆ ระหว่างทางที่ผ่านหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง หลวงปู่หยิบเงินทั้งหมดขึ้นมา แล้วในชั่วพริบตา ท่านโยนเงินก้อนใหญ่ออกไปนอกหน้าต่าง หลวงปู่ทำอะไรครับ คุณบุญเลิศตกใจ เบรกกะทันหันจนล้อรถครูดไปกับถนน ไม่เอา เงินของเขา ทิ้งไป ทิ้งไป หลวงปู่กล่าวเรียบง่ายเหมือนไม่ใช่เรื่องสำคัญ แต่สำหรับคุณบุญเลิศ เงิน 40,000 บาทไม่ใช่เรื่องเล็ก ใครจะไม่เสียดาย เขาพยายามกลั้นใจขับต่อ แต่ใจกลับคิดแต่เรื่องเงินที่กระจัดกระจายอยู่ข้างทาง เมื่อเห็นวัดอยู่ริมถนน เขาจึงตัดสินใจเลี้ยวเข้าไป ส่งหลวงปู่ขึ้นไปบนศาลา แล้วโกหกออกไปว่า หลวงปู่รออยู่นี่ก่อนนะครับ ผมมีธุระ เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวกลับมา หลวงปู่เพียงหัวเราะเบาๆ ไม่ได้ว่าอะไร คุณบุญเลิศรีบย้อนกลับไปยังจุดที่หลวงปู่โยนเงินทิ้ง แต่ไม่ว่าจะมองหาอย่างไร เงินก็หายไปหมด ไม่มีแม้แต่ธนบัตรใบเดียว หรือจะมีใครมาเก็บไปแล้ว เขาฉุกคิด ก่อนขับรถไปยังหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆ กัน พอไปถึงก็พบว่ามีชาวบ้านกลุ่มใหญ่กำลังยืนจับกลุ่มพูดคุยกันที่ศาลากลางบ้าน เมื่อถามหาเงิน 40,000 บาท ก็มีชายคนหนึ่งก้าวออกมายอมรับว่าเขาเป็นคนเก็บได้ ดีจริงๆ ฉันนึกว่าจะสูญเงินไปแล้ว คุณบุญเลิศแสร้งดีใจ ก่อนถามด้วยความสงสัย แต่พี่ไปเจอเงินได้ยังไง ชายคนนั้นถอนหายใจยาว ก่อนพูดด้วยเสียงเครือๆ ฉันกำลังจะไปผูกคอตายแถวนั้นพอดี คุณบุญเลิศอึ้งไปทันที ฉันเอาบ้านไปจำนองไว้ 40,000 ไม่มีเงินไถ่คืน เจ้าหนี้กำลังจะมายึดบ้าน พ่อแม่พี่น้องกำลังจะไร้ที่อยู่ ฉันหมดหนทาง คิดว่าไม่มีเหตุผลจะอยู่ต่อแล้ว แต่ก่อนที่ฉันจะลงมือ ฉันเห็นถุงเงินวางอยู่ตรงนั้น เปิดออกมา มี40,000พอดี ชายคนนั้นยังพูดต่อไปด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันรู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องปกติแน่ๆ เงินจำนวนพอดี ราวกับฟ้าส่งมาให้ ฉันเลยเอาเงินมาให้ผู้ใหญ่บ้าน ช่วยเป็นพยาน รอดูว่าถ้าเจ้าของเงินมา ฉันจะคืนให้ คุณบุญเลิศนิ่งไปนาน มองใบหน้าของชายที่เพิ่งผ่านช่วงเวลาเลวร้ายที่สุดของชีวิต เขาหันหลังกลับไปขึ้นรถ ไม่พูดอะไร สตาร์ทเครื่องแล้วหันมาพูดเพียงสั้นๆ เงินนี่หลวงปู่ให้เจ้านั่นแหละเอาไปไถ่บ้านเถอะ ชายคนนั้นชะงัก ดวงตาเบิกกว้าง ท่าน ให้ฉันจริงๆหรือ ใช่ รีบไปไถ่บ้าน ก่อนจะถูกยึดซะ หลังพูดจบ คุณบุญเลิศขับรถออกไป ปล่อยให้ชายผู้นั้นยืนมองตามรถที่แล่นหายไปในระยะไกล เขาไม่มีวันเข้าใจได้เลยว่าทำไมเงินก้อนนี้ถึงมาอยู่ตรงหน้าพอดีในวันที่เขาต้องการที่สุด แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ เขาได้ชีวิตใหม่อีกครั้งด้วยบารมีของหลวงปู่สรวงเทวดาเดินดิน